สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ผ่านวิดีโอ สัปดาห์นี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือ เรื่องข้าวมหัศจรรย์นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าสัปดาห์นี้สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง ชนิดของข้าว สอง รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือก สาม รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวสาร สี่ ประโยชน์ของข้าว และ ห้า การดูแลและรักษาเก็บรักษาข้าวนะคะ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันคือชนิดของข้าว ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งได้มาจากชาวนาทำการปลูกข้าว ข้าวในประเทศไทยแบ่งเป็นสามชนิดนะคะ หนึ่ง ข้าวเหนียว สอง ข้าวหอมมะลิ และ สาม ข้าวกล้อง ข้าวกล้องคือข้าวเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ เรื่องที่สอง รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดข้าวเปลือก เด็กๆจะเห็นในวิดีโอนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกจะมีสีเหลืองทอง มีเปลือกหนาและแข็ง แล้วก็มีเมล็ดเรียวนะคะ เรื่องที่สาม รูปร่างและลักษณะของข้าวสาร เมล็ดข้าวสารนะคะ คือเมล็ดข้าวที่เอาเปลือกออกที่ที่นำที่เราเอาเปลือกออกนะคะ จะมีเมล็ดเรียว มีสีขาว หรือบางประเภทที่เป็นข้าวกล้องก็จะมีสีม่วง สีแดง สีน้ำตาล ตามลักษณะตามตามแต่ละชนิดของข้าวนะคะ เรื่องที่สี่ ประโยชน์ของข้าว ข้าวนะคะ มีประโยชน์คือช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ฟื้นฟูกำลัง ป้องกัน ป้องกันอาการอ่อนเพลียนะคะ และข้าวก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายของเรา ดังนั้นเด็กๆต้องกินข้าวให้เยอะๆนะคะ ไม่ต้องกินขนมเยอะ กินข้าวให้เยอะๆ กินข้าวให้ครบทั้งสามมื้อนะคะ ดูจากรูปรูปแรกเห็นไหมคะ ก็จะเป็นการให้ร่างกายของเราแข็งแรง เด็กๆ ถ้าเด็กๆร่างกายแข็งแรง เด็กๆก็จะไม่ป่วยง่าย ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ไม่ต้องกินยานะคะ และรูปที่สองก็คือการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องทานข้าว เพราะข้าวทำให้ร่างกายของเราเติบโตนะคะ เรื่องที่ห้า เรื่องสุดท้าย การดูแลและเก็บรักษาข้าว การเก็บรักษาข้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกข้าวสาร เราควรจัดเก็บให้ในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศและ ที่เย็นและแห้งนะคะ ไม่เก็บไว้ที่ชื้น เพราะข้าวจะออกราหรือเน่า ในหมู่บ้านของเด็กๆ หรือในละแวกบ้านของเรานะคะ ทางภาคเหนือ ที่เด็กๆก็จะเห็นก็จะมียุ้งฉาง ยุ้งข้าวนะคะ อันนั้นเขาจะไว้ให้เก็บข้าวเปลือกนะคะ ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวจากนา แล้วก็เอามาไว้เก็บไว้ในนั้นนะคะ และการเก็บเกี่ยวข้าวสาร เก็บรักษาข้าวสารนะคะ ส่วนมากเราจะเก็บในถังข้าวที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันแมลงหรือตัวมอดเข้าไปกินไปกัดกินข้าวสารของเรานะคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์กันแล้ว เรื่องข้าวเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องที่เด็กๆสามารถเห็นได้นะคะ เพราะว่า ทุกหมู่บ้านของเราก็จะมีการปลูกข้าวในฤดูการปลูกข้าวนะคะ ดังนั้นถ้าเด็กๆคนไหนเคยไปทุ่งนากับคุณพ่อคุณแม่ช่วงที่เขาปลูกข้าวเกี่ยวข้าว เด็กๆก็จะสามารถเห็นเมล็ดข้าวเปลือกและเมล็ดข้าวสาร ได้อย่างดีนะคะ และข้าวมีประโยชน์ดังนั้นเด็กๆควรรับประทานข้าว ควรกินข้าวควรรับประทานข้าวให้ตรงเวลาและกินข้าวทุกวันให้มากกว่าขนมนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ